ยัง er> ไม่เป็นยังนอยากกินบัมบ่เอยากอาบน้ำเหรอหะงงเงแล้วงงเงแล้วไม่ไม่ไม่งแล้วอยากไข่หรืออยากควว luya ua quan nha luya ua mãe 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 ไปอยากกินมามมัมบอ mam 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 menyakin mam mam <laughs> Oh, so, nang yakin mam mam